สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูเนาะนะคะ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ประจำเดือน อ่าประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยค่ะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อยค่ะธาตุไฟ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะธาตุไฟ Emperor ธาตุไฟมาเลยนะคะ อืม มันเหมือนตอนนี้นะคะ มันเหมือนอ่า คนที่โฟกัสที่ตัวเองแล้ว Emperor นี่นะนะคะ แต่มีความเป็นห่วงกันอยู่นะ คุณและเขาน่าจะจบกันไปแล้วหรือมีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกนะคะ พลังงานของความเป็นห่วง เฝ้ามองเฝ้าดูนะคะ เฝ้ามองเฝ้าดู แต่ก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ไปโฟกัสเรื่องอื่นๆด้วย รอการติดต่อนะคะ รอการพูดคุย รอการติดต่อ รอการสานต่อ รอดูในอนาคต อะไรประมาณนั้นน่ะนะ เอาเวลาไปโฟกัสสิ่งอื่น ไปดูเรื่องอื่น ไปมองสิ่งอื่น <laughs> จะบอกว่าไปมองคนอื่นด้วยก็ได้นะคะ แล้วอาจจะได้กลับมาคุยกันไหม หรืออะไรแบบนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคต คือไม่รู้มองอะไรหลายอย่าง ทำอะไรหลายอย่าง แล้วมองอนาคตแล้วพลังงานตอนนี้นะคะ นะ แต่มีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ในตรงนี้นะคะ เฝ้ามองเฝ้าดูด้วยความเป็นห่วงเป็นใย อาจจะจบกันแล้ว แต่เหมือนไปโฟกัสสิ่งอื่นไปมองเรื่องอื่นนะคะ มองอนาคต อืม อะไรแบบนั้นนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณในเวลานี้ที่มีต่อเขา พลังงานของคนที่ง้อไม่เก่ง <laughs> ง้อไม่เก่ง ปล่อยทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคต ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนกันนะคะ ธาตุลมธาตุน้ำนะคะ ขอความรู้สึกของคุณในเวลานี้ที่มีต่อเขาหน่อย คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ อ่ะ อยากคืนดีกันเหรอ คิดถึงนะคะ อยากเจอหน้า รอจังหวะ รอโอกาสดีๆนะคะ อยากคืนดีกันอะไม่ได้อยากไปไหนหรอกนะคะ มันเป็นการมาหยุดอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหนหรอกไปก็อาจจะแบบไปชั่วครั้งชั่วคราวมันแบบ แปดถ้วยเนี่ยมันเป็นการคือหนีหนีเรื่องดราม่าแป๊บๆอะนะคะ แล้วเนี่ยมันคือการอยากมาคืนดีกันอะนะคะประนีประนอมคืนดีกันอะแค่รอจังหวะ ถอยออกมาแค่รอจังหวะที่จะแบบ โอกาสดีๆจังหวะเหมาะๆอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อืม ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ย ถ้าเขาไม่ทำอะไร คุณก็จะไปอะนะนะคะ แต่ถ้าเขาแบบเออ มา มอบความรู้สึกดีๆมาง้ออะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการคุยกันกลับมาคืนดีกันได้นะคะ มันอยู่ที่ การตกลงกันเนาะ ก็ยังคิดถึงอยู่ ยังเป็นห่วงอยู่ โอเคแหละ ถึงได้บอกว่าต่างมันยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นะนะคะ โอเดความรู้สึกของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณล่ะคะ เขาล่ะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะในตอนนี้ ตัวเขาในตอนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณธาตุไฟ อ่ะ สองถ้วยออกมาเลยนะคะ การคืนดีเหมือนกันเลยเนี่ย ไพ่เหมือนกันเลยนะคะ คืนดี รอยังมีความหวัง Strength หวนกลับคืนมานะ ปรับความเข้าใจกันนั่นแหละนะคะ Infinity คือ Strength น่ะ อืม หวนกลับเป็นมาเป็นคนที่น่ารักนะคะ เมตตาเขา นะ <laughs> กลับมาเมตตาเขาเริ่มต้นใหม่จ้า โอ้นะคะ อยากแบบ เขาอยากปรี่เข้าไปหาคุณมากๆในตอนนี้นะคะ อยากไปเคลียร์ตอนนี้เลย อยากไปหาไปเจอ อยากอธิบาย อยากพูด อยากเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ อะไรแบบนั้นเลยอะค่ะ นะ เร็วๆนี้ได้ไหม ตอนนี้เลยได้ไหม อืม เป็นตอนนี้ได้ไหม อะไรแบบนั้นนะคะ อืม เขายังมั่นคงอยู่ตรงนี้อยู่นะ ยังเฝ้ารอนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รอเนี่ย น่าจะเป็นตัวเขาและ ไม่ตัวคุณก็ยังเป็นห่วงกันอยู่นะ นะคะ คือตัวคุณก็อาจจะ หยุดดู ดู ดู อยู่ตรงนี้พัฒนาตัวเอง อยู่กับตัวเอง รอจังหวะ รอโอกาส ที่จะได้มาคุยกัน มาคืนดีกัน ถ้าคู่เป็นแบบนั้น ถึงได้บอกว่าพลังงานเนี่ย มันยังมีความห่วงใยกันอยู่ แค่เอาเวลาไปโฟกัสสิ่งอื่น แล้วปล่อยทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคต คือมองอนาคตด้วย แล้วก็แล้วแต่เลย อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นสิบดาบเนี่ย ไม่จบกันก็แค่เสียความรู้สึก งั้นเอาเอาหันไปโฟกัสเรื่องอื่น หันเหไปทำสิ่งอื่น นะคะ อืม โอเคเนาะความรู้สึกของเขาดีนะนะนะต่างคนต่างรู้สึกว่าอยากมอบสิ่งดีๆให้แก่กันอยากคืนดีกันนะคะนะ อ่ะไปดูนะคะว่าแล้ววันที่ สิบห้า ถึงอ่ะสิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ นะพลังงานอาจจะเป็นคนวันอาทิตย์วันศุกร์วันอังคารวันพฤหัสนะนะคะ ธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดิน นะคะ ยังมีความหึงหวงกันอยู่นะนะคะ แต่มันจะเป็นการเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะไม่ได้แบบแสดงออกอะไรมากมาย แต่ตัวเขาเนี่ยร้อนรนมากๆหนึ่งดาบอ้าว เคลียร์กันได้ลงตัวนะมงลงแบบเนี้ยนะคะ เดท เคลียร์จบ ตัดกันไม่ขาด จบกันไปแล้วตัดกันไม่ สเตรนเนี่ย มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ คนอื่นเข้ามาวุ่นนะไพ่ใบเดิมออกมาหมดเลยนะคะ อ่ามีโอกาสที่ดีแล้วนะคะ อ่ะ สามดาบ สี่ดาบ Wheel of Fortune ย้อนเวลา นะคะ ย้อนเวลา อ่ะอยากออกอะไร อ่ะไปต่อ โอ้โห อือหือ <laughs> นะคะ คือมันมีปัญหาหัวใจ มันฟ้าว่ามันมันเป็นปัญหาที่ทำให้ ปัญหาหัวใจของพวกคุณคือการนิ่ง คือความนิ่ง นะคะที่เป็นปัญหา จริงๆฟ้าว่ามันจะเคลียร์กันได้เนี่ยหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะมงลงแบบนี้นะมันตัดกันไม่ขาดมันเข้ามาสิงในตัวกันและกันมันมี ผลมีอิทธิพลต่อกันและกันแล้วมันเป็นความรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวเป็นแบบ นะคะ เข้ามาสิงในตัวกันและกันแล้วกันนะแต่ว่าปัญหาที่มันรอบด้านมากกว่าที่มันมากระทบ นะคะปัญหาอื่นๆหลายสิ่งหลายอย่างที่มากระทบมากกว่าแต่คุณและเขาอะฟ้ามองถึงความมั่นคงแข็งแกร่งความรับผิดชอบ ความรู้หน้าที่ในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จับต้องได้มากๆโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆเนี่ย หนึ่งดาบหนึ่งเหรียญเนี่ยเคลียร์กันได้จับต้องได้ นะคะ ตัดกันยังไม่ขาดหรอกจบกันไปแล้วแต่มันมันมันตัดกันไม่ขาด มันมันเหมือนคนที่โอ้โหเนาะเป็นมากกว่ารักแล้วนะฟ้ามีความรู้สึกว่าธาตุไฟนะคะเนี่ยปัญหาคือความเงียบ เพราะฉะนั้นเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยนะมันมีโอกาสมากๆที่จะย้อนเวลาแล้วไปต่อกันได้ ทุกอย่างจะย้อนกลับคืนมาแล้ว ทำงานต่อในความสัมพันธ์ได้มันจะต้องคุยกันเคลียร์กันให้ชัดเจนแล้ว สามารถเคลียร์กันได้ด้วยนะ ปัญหาคือนิ่งมากๆแล้วจีบเก่งง้อไม่เก่งอีโก้ อีโก้ แต่รักกันและตัดกันไม่ขาด ฟ้าว่าปัญหาหัวใจของพวกคุณไม่ใช่เรื่องอื่นแต่เป็นความเงียบ ความไม่คุยความอีโก้ นะคะ เพราะฉะนั้น Wheel of Fortune เนี่ยโอกาสมากๆเลยที่จักรวาลนะจะหมุนคุณและเขาให้กลับมาไปต่อในความสัมพันธ์ เป็นเรื่องราวดีๆเป็นข่าวดีนะคะที่จะเกิดขึ้นแล้วเคลียร์กันได้ด้วยนะ อืมเพราะมันตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าปัญหาหัวใจของเรามันคือความเงียบเราจะทำยังไง นะอีโก้ความเงียบนะคะ โอเคนั่นแหละนะคะ ก็มาคุยกันเนาะนะคะก็อย่านิ่งนะคะ เขานิ่งอะหมอฟ้าแต่ Wheel of Fortune ขึ้นมาโชคชะตากำลังทำงานเพื่อคุณและเขาอยู่ให้คุณและเขาได้สานต่อแน่ๆได้ไปต่อแน่ๆค่ะนะคะมันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ถ้ามันนิ่งมันเงียบเนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาคาใจอะไรแบบสิ่งบางอย่างคุณจะได้มาทำงานต่อและแก้ไขเรื่องที่ เนี่ย เรื่องพวกเนี้ยแล้วแก้ไขได้ด้วยนะ มงลงแบบนี้นะคะอืม แล้วเป็นโอกาสที่ดีด้วย ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ คนวันอังคารก็มานะคะวันพฤหัส ขอดูข้อความจากเขาถึงคุณหน่อยนะคะ ตอนนี้เขามีอะไรอยากพูดอยากบอกกับคุณคะ ธาตุไฟ รักคือคำตอบของทุกอย่างนะคะ เขาต้องการคุณ มีคนอื่นไหมเนี่ย Not the right time นะคะ เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่า หรือตอนนี้เขามีคนอื่น แต่เขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ฝันและหวังเกี่ยวกับคุณมากเขาฝันเกี่ยวกับคุณมากช่วงนี้นะคะอาจจะฝันถึงคุณด้วยมากเกินไปด้วยนะคะ คุณก็ยังเห็นเขาเป็นแบบนั้น เห็นแก่ตัว <laughs> คุณก็ยังเห็นเขาเป็นแบบนั้นนะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยเขาบอกว่า เขาเจ็บมากนะคุณทำเขาเจ็บมากแต่เขาบอกว่าเขาเข้าใจเขาโอเคเขาเข้าใจฟ้าว่านะคะ เออ ว่าต่างคนต่างเจ็บนั่นแหละนะ ไม่มีใครที่ไม่เจ็บหรอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ ทำร้ายคนอื่น ก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกเนาะนะคะ บางครั้งคุณก็พูดถูกนะ คุณก็ยังเห็นเขาเป็นแบบนั้น เป็นคนที่เห็นแก่ตัว นะคะ คือรักคือคำตอบของทุกอย่างเขาต้องการคุณ บางทีอ่ะมันอาจจะมีอะไรสักอย่างอยู่นะ เนี่ยมันมีเรื่องของคนอื่น แล้วก็ ยังมันอาจจะไม่ใช่เวลานี้นะคะ อืม อาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณและเขา แต่ว่าเขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อืม เขาต้องการคุณ I want you นะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้ไปมองคนอื่นไปโฟกัสคนอื่นไปคุยกับคนอื่นเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้แบบ มันยังไม่มีการพัฒนา มันอาจจะต้องต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่ามันยังฝังอะไรอยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่ มันยังฝังอยู่กับสิ่งที่มัน เนี่ยล้มลงไปยังคอยเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะนะคะ เออ นะ มาดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรธาตุไฟ <coughs> ห้าดาบ อีโก้อีกแล้วนะคะ ความไม่แคร์กันนี่แหละ อ่ะ Queen of Cups เริ่มใหม่ ใจดี เริ่มใหม่ โอ้โห อื้อหือ กลายเป็นคนที่ตอนนั้นไม่แคร์นะคะ สิ่งที่คุณมอบให้เขา เขามองไม่เห็น เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเนี่ย รู้ไหมว่าคุณ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำก็คือ คุณให้ไปเลยนะคะ นะ ให้ไปเลย แต่ต่อไปอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ เขาเหมือนคนรู้จักว่าสละก่อนอ่ะ ให้ก่อน ตอนแรกเขามองไม่เห็นหรอก แต่ต่อไปอ่ะ เขาจะเป็นฝ่ายที่ต้องการคุณจริงๆ เขาต้องการคุณ ดูเหมือนเขาไม่แคร์เห็นแก่ตัวนะคะ นะ ให้อะไรไปดูเหมือนเขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้มอง ไม่ได้แคร์ นะคะ เขาเห็นแก่ตัว แต่รู้ไหมว่าเนี่ยแหละ สิ่งที่คุณให้นี่แหละ มันเริ่มปรากฏขึ้น มันเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้น มันเริ่มเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนเป็นกลายเป็นว่า มันไปเติมเต็มเขา มันไปทำให้เขา มันเห็น มันเห็นค่ะ มันเห็น มันรู้สึก มันเห็นได้ มันรับรู้ได้ แล้วคุณจะเป็นที่รักที่ปรารถนา มีผล มีอิทธิพลต่อเขา เพราะฉะนั้นการที่ให้ไปก่อน อย่าคิดว่าไม่ได้อะไรกลับมา เพราะคุณจะได้กลับมาแบบ เนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วนะนะคะ มากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ด้วยซ้ำนะคะ มากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็นเขาเลยนะคะ นะ เขารักและปรารถนาในตัวคุณมาก ทำเหมือนไม่แคร์ ทำเหมือนวางท่าอีโก้ไปอย่างนั้นนะคะ อ่ะ มาดูแนวโน้มของคุณและเขาในอนาคตกันนะคะ ทำไมต้องทำแบบนั้น ทำไมต้องทำให้มันยาก ทำไมต้องทำให้มันยาก แต่ด้วยความรักความเมตตาจากคุณนี่แหละ คุณจะเป็นที่รักที่ปรารถนานะคะ กลับกันเลย เนี่ย ถูกรัก ถูกดูแลเอาใจใส่ ถูกให้ความสำคัญนะคะ เดี๋ยวฝันร้ายจะผ่านไป มีแต่ความจริงใจ แก่นแท้ในความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ความจริงใจนะคะ มันไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยนะ คือมันดูยากเนาะ คนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ อีโก้วางท่าแบบนั้นอ่ะ จริงๆแล้ว รักมากเลยนะคะ รักมากเลย อืม ไม่ไปไหนด้วยนะคะ ไม่ไปไหนด้วย ความผูกพันสองถ้วยที่มีต่อคุณ โอ้ย ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความรักชนะและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างค่ะ Playfulness มาสนุกด้วยกัน จำไว้ว่าความรักคือการเยียวยาที่ยิ่งใหญ่นะคะ เขาบอกว่าคำตอบอยู่ในใจคุณไม่ใช่ความคิด เพราะหัวใจเป็นประตูสู่จิตวิญญาณ จริงๆ คู่นี้อยู่ด้วยกันแล้วมีแฮปปี้มีความสุขนะนะคะ แล้วมันมีแต่ความจริงใจอะ เรื่องร้ายๆกำลังจะผ่านไป โอ้ย wedding นะคะ จะได้แต่งงานกันป่ะเนี่ย แล้วก็เยียวยาปัญหาครอบครัวด้วย ลืมเรื่องเก่าๆนะคะ นะ ลืมเรื่องเดิมๆ ลืมเรื่องเก่าๆไปได้ซะนะคะ healing รักษากันนะคะ คู่ชีวิต คู่แต่งงานนะคะคุณพร้อมหรือยังนะคะ ตอนนี้เหมือนต้องมาดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลรูปร่างตัวเองนะนะคะ เหมือนมันทำไมต้องมันเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะคะ trust ความเชื่อใจ มันอยู่ที่ความเชื่อของคุณด้วยนะคะ อืม เชื่อและศรัทธาในความรักครั้งนี้ได้นะคะ ความสุข fulfillment นั่น แล้วยอมด้วยนะคะ ยอมเติมเต็มการได้รับความสุข การได้รับการเติมเต็ม การที่ใครสักคนหนึ่งยอมคุณมากๆ strength น่ะนะคะ นะ ยอมเขาไม่ได้ยอมคุณเพราะว่า อะไร แต่เขายอมเพราะว่าคุณช่างแสนดีเหลือเกิน คุณช่างแสนดีเหลือเกินนะคะ ถ้าต้องสูญเสียคนแบบนี้ไป ไม่ได้หรอกนะคะ ไม่ได้หรอก คนดีๆแบบนี้ไป โอ้ย happy happy มีความสุขแบบนี้ นะคะ สงบสุขด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ย แล้วหาหนทางพ้นทุกข์เจอด้วย นะคะ ความสงบสุข เพราะว่ามันจะเจอทางออก มันจะเจอหนทางพ้นทุกข์ แล้วมันจะมีแต่ความ happy playfulness delight happy นะคะ ชีวิต happy มีความสุข ฝันร้ายกำลังจะหายไป จะได้รับการเยียวยารักษาปัญหาทุกอย่างนะคะ เนาะ ลืมเรื่องเดิมๆไปได้เลย โอ้ เหมือนชีวิตพลิกอะ เหมือนแบบทุกอย่างจากร้ายกลายเป็นดี จากร้ายกลายเป็นดีแบบมากๆอะนะคะ อืม บางคนจะได้แต่งงานกันเลยนะคะเนี่ย แนวโน้มในอนาคตมันดีนะนะคะ อืม จำศีลเพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณ ตอนนี้จิตวิญญาณคงอ่อนแอมากๆ <laughs> อย่างที่บอกสิบดาบนะ จนไม่มีแรงที่จะทำอะไรนะคะ เป็นห่วงเป็นใยกันนะ ดูเหมือนเข้มแข็ง ดูเหมือนไม่แคร์ด้วย แต่จริงๆไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลย ตอนนี้เหมือนจิตวิญญาณต้องการการฟื้นฟูนะคะ คุณจะต้องสร้างทุกอย่างขึ้นมา คุณจะต้องฟื้นฟูจิตวิญญาณตัวเองนะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้นะคะนะ ที่แบบต้องฟื้นฟูกันทั้งคู่เลยนะคะ แต่มันกำลังกำลังจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น Earth Magic นะคะ สร้างแรงบันดาลใจดีๆ โอกาสดีๆให้กับตัวเอง เอาตัวเองออกมาจากเงามืดนะคะ นะ เพราะให้ความรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ย คุณจะกลับมารักตัวเอง คุณจะสรรสร้าง คุณจะทำอะไรเพื่อตัวเอง คุณจะดึงจิตวิญญาณตัวเองออกมานะคะ นะ ฟื้นฟูแล้วแบบ ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเอง สรรสร้างสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ แล้วอยู่กับสิ่งดีๆ อยู่กับแสงสว่าง อยู่กับแรงบันดาลใจดีๆนะคะ แล้วเซนส์ของคุณจะแรงด้วยนะคะ ช่วงนี้ แรงด้วยในแนวโน้มในอนาคตเนี่ยนะคะ คุณจะไม่ให้เงามืดนะให้มันอยู่ข้างหลังคุณเหมือนคนที่ผลักมันออกไปนะนะคะเออไม่ให้เข้ามาใกล้นะคะจริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละแค่ไม่ให้มันมาสิงอะนะคะอย่ามาสิงฉันนะ <laughs> เออปล่อยวางนะคะอืมไม่เอาอะไรละอยากมีความสุขอยากใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะต่อให้คุณสร้างทุกอย่างขึ้นมามีความสุขแล้วแต่มันเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเอง A door to the infinity ประตูสู่อนันต์เดี๋ยว inner peace นะคะความสงบสุขภายในจะนิพพานแล้วหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะชาวธาตุไฟค่ะเริ่มปล่อยวางเริ่มแบบว่าอยู่กับจิตวิญญาณอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขนะคะจิตสงบมากขึ้นนะนะคะค้นหาสัจธรรมค้นหาหนทางดับทุกข์เนี่ยมีความสุขมากๆแล้วมันสงบมากๆด้วยนะคะคุณไม่คือจริงๆอะฟ้าว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างคุณต้องการที่จะเป็นแบบไหนได้เลยวันหนึ่งเนี่ยคุณเหมือนคนที่ผ่านอะไรมาเยอะๆจนแบบพอคุณปล่อยพอคุณวางแล้วคุณกลับแฮปปี้มีความสุขนะคะนะมันเหมือนเนี่ยนะคะเป็นทางเวลาที่คุณเคลียร์ your energy อะนะคะช่วงเวลาที่คุณกลับมาเคลียร์พลังงานกลับมา healing กลับมาเหมือนพลังงานทุกอย่างคุณสร้างมันขึ้นมาเลยนะคะคุณไม่เอาอะไรที่มันมาให้ความรู้สึกที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีครอบงำคุณได้นะคะคือคุณมีของเก่าดีอยู่แล้วฟ้าว่าคุณมีบุญกุศลเดิมมันดีอยู่แล้วแค่คุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะชีวิตของคุณเปลี่ยนเลยมีแต่ความสุขเนี่ยความโศกเศร้าทุกอย่างก็บรรเทาลงเนาะนะคะ inspiration แรงบันดาลใจในวันที่หลงทางในวันที่เหน็บหนาวในวันที่หาทางออกคุณก็เจอทางออกนะคะมีอะไรดลจิตดลใจนะนะคะคือของเก่ามันดีอะของเดิมมันมีดีอยู่แล้วมีบุญกุศลหนุนนำอยู่แล้วนะคะพอมาสร้างใหม่ยิ่งดีขึ้นชีวิตยิ่งดีขึ้นนะคะมันดีเพราะคุณเองนั่นแหละนะนะคะนะปล่อยวางนะคะเหมือนจะไปนิพพานแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ธาตุไฟนะคะโอ้ความอิ่มหนำสำราญในชีวิตนะคะความอุดมสมบูรณ์นะอาหารการกินอิ่มหนำสำราญ <laughs> ระวังเรื่องความอ้วนด้วยนะคะเนี่ยอืม ความสุขเหมือนวัยเยาว์ความหวาน ฟ้าว่าจะได้ไปกินข้าวกันนะนะคะไปทานข้าวกันไปย้อนนะคะ puppy love อ่ะสร้างความสุขอีกแล้วเติมหวานกันอืมไปเติมหวานนะคะ ไปสร้างความสุขกันเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมาเป็นวัยรุ่นกลับมาจีบกันเริ่มต้นใหม่รักกัน อะไรแบบนั้นเลยนะคะ ไม่รู้แหละมันจะได้รับการเติมเต็มมันจะมีความสุขมันจะ happy นะคะ มันจะสงบลงมันจะ soft ลงแล้วตัวคุณเหมือน เออเนี่ยฝันร้ายมันจะจางไปจริงๆนะนะคะจิตวิญญาณก็ได้รับการเยียวยาได้รับการฟื้นฟูนะคะ กำลังใจก็มาเต็มอืมดีเขาอาจจะส่งเพลงถึงคุณก็ได้นะคะ ส่งเพลงให้คุณน่ะหรือส่งมอบความจริงใจบทความ บทเพลงบทความความรู้สึก ส่งออกมามันมาจากความจริงใจนะหลังจากนี้ถ้าเขาส่งอะไรให้คุณแต่ระวังตกหลุมพรางทางบททดสอบนะคะ มีบททดสอบเนี่ย Death and Rebirth ตกหลุมพรางทางบททดสอบ แต่เขาบอกว่า Death and Rebirth ตายแล้วเกิดใหม่การเดินทางไกลด้วย เจอหนทางสว่างเจอความสุขเจอความสงบ นะคะ ฟ้าว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มันไปด้วยกันได้อีกไกล เป็นพลังส่วนบุคคล เป็นความรู้สึกถึง เนี่ยอย่างที่บอกมันฟื้นฟูทางจิตวิญญาณแล้วเนาะนะคะทุกอย่างมัน มันเกิดการเปลี่ยนแปลงความรักชนะและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจริงๆนะคะนะ หลุดพ้นออกมาได้ ฝันร้ายกลายเป็นดี นะคะ ความโศกเศร้าทุกอย่างบรรเทาความสุขสงบกำลังคืบคลานเข้ามา ความหวาน นะคะ ทำให้คุณได้เชื่อใจอีกครั้ง อืมกลับมาฮีลลิ่งกันแล้วกันเนาะนะคะ โอเคแหละนะคุณจะถูกรักถูกให้ความสำคัญและความรักครั้งนี้มันมีแต่ความจริงใจถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นถือว่ามีแต่สิ่งดีๆเนาะนะคะชาวธาตุไฟ อืม มันเป็นเพราะตัวคุณเองค่ะนะคะทุกอย่างถูกสร้างขึ้นด้วยตัวของคุณเอง บุญเก่าก็มีบุญเก่าที่ทำมาด้วยกันก็มีอยู่แล้วยังมาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ มันส่งผลช่วงนี้นะหลังจากนี้ไปนะคะมันจะส่งผลให้กับคุณมากๆเลย นะคะ ฝันกำลังจะเป็นจริงฝันร้ายกำลังจะจากไปขอให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ